สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ เพื่อนๆค่ะนายได้ไปอ่านเจอนะใน Facebook ก็เขาก็ได้แบบว่าให้คำแนะนำในการทำคลิป reels ยังไงให้มีประสิทธิภาพนะคะเพื่อนๆค่ะคือหนึ่งในนั้นก็คือความยาวของคลิป reels เพื่อนๆค่ะเนาะเขาบอกว่าถ้าจะให้ดีถ้าจะให้มีประสิทธิภาพนะครับเพื่อนๆค่ะควรความยาวของคลิป reels เนี่ยควรจะมี10ตั้งแต่ 15 วินาทีจนถึง 90 วินาทีนะครับเพื่อนๆขาเนาะอันนี้คือเพื่อนๆก็น่าจะเจอนะน่าจะเจอแหละเพราะว่าเออในก็ออกมาจากใน Facebook นั่นแหละใน Facebook ที่เขาอ่ะ แจ้งเตือนนู่นนี่นั่นนะหรือว่าประสิทธิภาพของคลิป reels นะเพื่อนขาสามารถไปเช็คได้นะมีอะไรบ้างมีติดแฮชแท็กนะมีเขียนข้อความนู่นนี่นั่นนะมีการแชร์นู่นนี่นั่นนะครับเพื่อนขาเนาะอันนี้ก็คือ แต่ส่วนใหญ่แล้วที่นายเห็นที่นายเจอเนี่ยบางทีเขาก็ลงแค่ประมาณ 4-5 วิกับเพื่อนๆขาเนาะเพราะว่าถ้าลงยาวเยอะบางทีถ้าไม่มีอ่ะไม่เป็นเรื่องที่น่าสนใจเนี่ยบางทีเขาก็ปัดคลิปทิ้งนะครับเพื่อนขาแต่นายก็เอามาแชร์นะบางทีเราก็ลองดูนะลองดูทำคละคละกันไปครับเพื่อนขาเผื่อจะปังเนาะ